พ็คแบต 12 โวลต์นะครับลิเธียมไอออนไว้ใช้งานเองนะครับในงบ 100 นิดๆ ใช้แบตเตอรี่ 18650 ทั้งหมด 6 ก้อนนะครับ โดยผมจะยึดติดกันไว้นะครับ 2 ก้อนแบบนี้นะครับ เพื่อขนานกันนะครับ ใช้กาวร้อนยึดติดโดยหันขั้วไปในทิศทางเดียวกันนะครับ บวกไปทางบวก ลบไปทางลบนะครับ คู่กันนะครับ เราก็จะได้แบตเตอรี่ 3 เซลล์นะครับ โดยเราจะเอามาอนุกรมกันนะครับ เพื่อให้ได้ไฟ 12 โวลต์นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือวงจร BMS นะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ตัวนี้จะเป็น 12 โวลต์ 20 แอมป์ครับ ขั้นตอนแรกก็คือการขนานแบตเตอรี่นะครับไอ้แพ็ค2ก้อนเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ลบเข้าลบบวกเข้าบวกนะครับ โดยผมจะใช้หัวแรงนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะหุ้มท่อหดก่อน 1 รอบนะครับ เพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะอนุกรมแบต3เซลล์เข้าด้วยกันนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้ไดร์ร้อนเป่านะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตอนแพ็คเราต้องใส่สลับขั้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะขั้วมันจะสลับกันอยู่ การต่ออนุกรมนะครับ ผมจะ จ้ำขั้วบวกของอีกเซลล์หนึ่งมาเข้าขั้วลบอีกเซลล์หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตรงกลางเป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็เอาไปจ้ำกับขั้วลบ ขั้นตอนต่อมานะครับนี่นะครับผมจะติด BMS ไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับ เดินสายต่อวงจร BMS นะครับ เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ จุดนี้เป็น0เราก็จะเอามาเข้ากับขั้วลบนะครับขั้วลบที่ไม่ได้ต่อกับใครเลยนะครับ จุดนี้นะครับ 4.2 โวลต์นะครับ เราจะเอาไปต่อเข้ากับเซลล์แรกนะครับ ก็คือขั้วบวกของไอ้เซลล์เมื่อตะกี้นี้นะครับขั้วนี้ก็จะ เชื่อมโยงอยู่กับเซลล์ที่2นะครับขั้วลบของเซลล์ที่ 2 นั่นเองนะครับ จุดที่3นะครับเป็นจุด 8.4 โวลต์นะครับเราก็จะเอาไปเข้ากับขั้วบวกของเซลล์ที่2นะครับ และขั้วสุดท้ายที่เหลือนะครับ คือขั้วบวกตรงนี้นะครับ จะเอาไปเข้าที่ 12.6 นะครับบน BMS นะครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราเอาไฟออกไปใช้งานนะครับ บวกลบตรงนี้นะครับ ชาร์จเข้าก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ที่เดียวกันนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมได้แบตเตอรี่มา 6 ก้อน 75 บาทเอง ไม่ได้คาดหวังถึงคุณภาพอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาไว้ลองใช้งานเล่นๆเบาๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหุ้มท่อหดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆ ถ้าท่อหดมันใหญ่กว่านี้มันจะสวยงามมาก อันนี้มันเล็กนะครับ ผมเลยหุ้มได้แนวเดิมนะ ถ้าหุ้มได้แนวขวางนะมันก็จะปิดสนิทเลย
ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ